วันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานให้โอวาทและปล่อยเรือตรวจการคณะทำงานตรวจบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเลจังหวัดชุมพร มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เรือช.โชคมนัสชัยนาวีสอง สอง เรือแก้วธนชัยหนึ่ง รวมตรวจเรือประมงจำนวนสองลำ มีลูกจ้างทั้งหมด สิบสอง คน เป็นสัญชาติไทย เจ็ด คน สัญชาติเมียนมา สาม คน และสัญชาติกัมพูชา สอง คน จากการตรวจสอบไม่พบการใช้แรงงานบังคับ หรือกระทำความผิดด้านการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน แต่อย่างใด และมีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานประมงทะเลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางปริชาติ สกมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวศิริกุล พลอยน้อย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดชุมพร จำนวน สอง แห่ง รวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ประกอบด้วย หนึ่ง บริษัทมิตรชุมพรเทรดดิ้ง จำกัด และ สอง บริษัทเรือเร็วลมพญา จำกัด จากการตรวจสอบสถานประกอบกิจการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประธานคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะทำงานเข้าตรวจประเมินสถานศึกษาแห่งใหม่ และสถานศึกษาที่เคยได้รับรางวัลชมเชยปีที่ผ่านมา ในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร ณ โรงเรียนเมืองชุมพรบ้านเขาถล่ม โรงเรียนวัดหูรอ และโรงเรียนบ้านหัวถนน ผลตรวจการประเมินทั้งสามแห่ง สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด วันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัด โดยมีนางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น และภาคเอกชน เข้าร่วมประชุมเพื่อมอบนโยบายและข้อสั่งการปฏิบัติราชการ เพื่อพร้อมติดตามผลการดำเนินงานราชการของหน่วยงานต่างๆ ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ศาลากลางจังหวัดชุมพร ชั้น สี่ ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ภายใต้แนวคิด รวมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราช ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมการแสดงของนักเรียน การกล่าวคำปฏิญาณตนและประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดโลก การจัดนิทรรศการจากส่วนราชการ และมีการมอบเกียรติบัตรของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร ให้กับผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านยาเสพติด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนางนิรสาผสมธาตุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ได้รับเกียรติบัตรผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ และมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมรับเกียรติบัตรโครงการโรงงานสีขาวจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่งมอบโดยนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางปริชาติ สกมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดชุมพร จำนวน สาม แห่ง รวม สองร้อยสี่ คน ประกอบด้วย หนึ่ง บริษัทศรีเจริญปาล์มออยล์จำกัด สอง บริษัทไทยเนเชอรัลไฟเบอร์จำกัด และ สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดวิชัยหลังสวนธุรกิจ จากการตรวจสอบสถานประกอบกิจการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประธานคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะทำงานเข้าตรวจประเมินสถานศึกษาแห่งใหม่ในพื้นที่อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ณ โรงเรียนชุมชนบ้านเขาหลาง และโรงเรียนบ้านสวนสมบูรณ์ จากการตรวจประเมินทั้งสองแห่ง สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยส่วนที่หนึ่ง และส่วนที่สอง เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานผู้สูงอายุ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยเกษียณอย่างมีคุณภาพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้เข้าอบรมจำนวน ห้าสิบ คน ณ บริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทย จำกัดมหาชน ตำบลเขาชัยราช อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประธานคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคณะทำงานเข้าตรวจประเมินสถานศึกษาแห่งใหม่ในพื้นที่อำเภอทุ่งตะโก และอำเภอสวี จังหวัดชุมพร ณ โรงเรียนบ้านทับช้าง และโรงเรียนบ้านห้วยกลาง จากการตรวจประเมินทั้งสองแห่ง สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สอง เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เวลา สิบสี่นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมประชุมปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการ คณะอนุกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พรระพีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม เวลา สิบห้านาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติเถรสมาคมที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัดครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสุวรรณคูหาคีรีวงศ์ ตำบลหาดสาลี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวพัชยาทิพย์ คชาชยพล นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการอบรมตามหลักสูตร การฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมเดอะพาราโซ กรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย การคุ้มครองสิทธิหน้าที่ตามที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอนุสัญญาว่าด้วยแรงงานทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยข้าราชการจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ยี่สิบสอง จังหวัดชายทะเล และข้าราชการจากส่วนกลางรวมจำนวน สามสิบ คน โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานเปิดโครงการ
วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไวโป้จังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไวโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน สี่สิบ คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด สี่สิบสี่ คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด
ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเก้า คน สัญชาติเมียนมาจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน และสัญชาติลาวจำนวน เจ็ด คน